สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีรับสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน EP นี้ ก็จะจัดหนักจัดเต็มให้กับ ดำแซะนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ ฝากถึงดำแซะครับย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ทุกท่านครับ อีดำนะครับ เสียทรงอย่างหนัก ออกมาบอกเลิกขาหมู ออกมาเยาะเย้ยขาหมู ว่าคดีป่าละเมาะ ใครจะมาประสานงานต่อ ถ้าเองถูกจับแล้ว ถ้าขาหมูติดคุกขึ้นมา ใครจะเป็นคนประสานงานต่อ หรือใครจะอะไรยังไง ว่าไม่สนุกเลย นี่คือสิ่งที่ดำแจ๊ะนะครับ หรือ ดำแซะในนิทานเรื่องนี้นะครับ ได้ออกมาเย้ายวนกวนใจกวนประสาทบักขาหมู เพราะฉะนั้น EP นี้บักขาหมูนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ก็ได้ออกมาตอบประเด็นคำถามให้กับ ดำแซะได้อย่างชัดเจนนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะ สมมติถ้ากูไม่อยู่จริงๆนะครับ ก็มีจระเข้มีกุมารแคะ นะครับ สานต่อแน่นอนมึงไม่ต้องห่วง นะมึงเป็นห่วงตัวมึงเองก่อนนะดำ นะ มึงเป็นห่วงตัวมึงเองก่อน นะครับ ว่า จะติดคุกไหม จะรอดไหม เสียเงินเท่าไหร่ มึงควรเป็นห่วงตัวมึงเองก่อน ก่อนที่มึงจะมาห่วงคนอื่น นะดำตาเป็ด ฝากไว้ให้ดำคิดพิจารณา ไม่ต้องกระเหียนกระหือ นะ ไม่ต้องกระเหียนกระหือ นะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย สิ่งที่ดำมาทำตอนนี้อาการมันดำมันออก นะครับไม่ต้องห่วงครับว่าขาหมูจะติดคุกห่วงตัวเองเหรอว่าจะติดคุกหรือเปล่า มึงห่วงตัวเองก่อนนะ มึงมาเรียกกูว่าที่ลงที่รักอะไรของมึงเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึงกูฟังแล้วกูกระเดียดมากเลย ขยะแขยงมากเลยดำกูออกจะหล่อมันนางฟ้า เหมือนเทวดา มึงมันก็แค่หมาวัดตัวเมียตัวหนึ่ง มึงจะมาเทียบกูได้ไง จริงป่ะถึงกูจะอ้วนถึงกูตัวใหญ่แต่หน้าตากูก็ดีนะ หน้าตากูไม่ได้เทียบชั้นกับมึงเลย คนอย่างมึงก็ดำให้กูฟรีๆแถมข้าวหนึ่งกระสอบกูยังเคืองเลยจริงๆนะ แถมบ้านอีกหลังรถอีกคันกูยังไม่เอากูยังคิดหนักเลยกูแทบร้องไห้เลยถ้ามีใครทำอย่างนี้กูเนี่ย จริงๆ ให้ข้าวฟรี111กระสอบก็ไม่เอา นะแต่มึงเลย นะ ให้ข้าวฟรี ให้ข้าวฟรีอีก111กระสอบผมก็ไม่เอา นะครับเพราะฉะนั้น ดำ อย่าสำเนียดตัวเองให้มันมาก นะมึงไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องคดีป่าละเมาะจะไปยังไงต่อจะศาลยังไงต่อ มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูอะโดนแค่คดีหมิ่นกูไม่ติดหรอก นะแต่มึงคดีอาญาทั้ง2-3คดี มึงคิดว่ามึงจะรอดไหมนะ มึงคิดว่ามึงจะรอดไหมนะ มึงไม่ต้องห่วงกูหรอกห่วงตัวมึงเองก่อนเถอะ เดี๋ยวกูจะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด นะ เดี๋ยวพี่จะตามเรื่องนี้ใกล้ชิดหนูไม่ต้องห่วงหนูไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จะตามให้อย่างเต็มคาราเบล นะแจ๊ะจะบอกให้เพราะฉะนั้น นะดำแซะไม่ต้องห่วงนะคะในนิทานเรื่องนี้ย้ำแค่ไม่เพียงนิทานนะดำแซะหรือดำแจ๊ะในนิทานนี้เป็นเพียงแค่ตัวละครในนิทาน นะครับเพราะฉะนั้น คือคนอย่างมึงนะอีดำ แถมข้าวให้กู111กระสอบรถ1คันบ้าน1หลัง กูก็ไม่เอา กูเห็นหน้ามึงแล้วหับลำมันกูหดจริงๆ นะครับเห็นหน้ามึงแล้วกูหมดลม เข้าใจ จริงๆ FC ผมแบบ เห็นหน้าไอ้ดำแล้วผมแบบ คือ กูสไลด์หนอนให้มดแดกดีกว่าจริงๆอันนี้พูดหยาบๆเลย นะครับผมสไลด์หนอนให้มดแดกดีกว่าจริงๆนะ อีกคนประเภทนี้ผม ไม่อยากจะให้ค่าเลยตอนนี้ก็ออกมาดิ้นนะครับ ออกมาแทรกขาหมูนะที่ว่าที่ลงที่รักเราเลิกกันเถอะเราเลิกกันงั้นไอ้ปรากฏก็เอาไปทำคอนเทนต์ เลอะเทอะปรากฏนี่ก็ตัวหนึ่งนะ ทำคอนเทนต์ไปวันๆชีวิตมึงนี่แม่ง มึงสองตัวเนี่ยมาลุ้นกันว่ามึงสองตัวใครแม่งจะติดคุกก่อนกัน เชื่อกูดิ สองคนมึงอะทั้งอีดำทั้งไอ้ปรากฏเนี่ย มึงไปลุ้นกันเลยว่ามึงสองพี่น้องเนี่ย สองพี่น้องท้องชนกันเนี่ย ใครแม่งติดก่อน FC คอมเมนต์เข้ามาที่ว่าใครติดก่อน ผมว่าแม่งพอๆกันติดพร้อมกันอำลาวงการโซเชียลแน่ๆ นะเพราะฉะนั้น พวกมึงมาทำเทนว่าที่รักที่รักนะว่ากูรักอีดำเนี่ยนะ ฝากไว้เลยนะครับให้โลกใบนี้ มีดำเพียงแค่คนเดียว กูก็จะสไลด์หนอน ให้มดแดกดีฝ่าเอาอีดำทำพัน พวกมึงจำกูไว้อุ้ยจุก จุกสิสะดุ้ง ฮะจุกสิ จ้าจุกใช่ไหม หรือว่ายังไง ไม่ต้องจุกหรอกกูนี่พูดเรื่องจริง อันนี้กูพูดเรื่องจริง ถ้าโลกใบนี้เหลืออีดำคนเดียวนะกูก็จะสไลด์หนอนให้มดแดกโอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้น โอ้โห คอนเทนต์รักอีดำก็มานะครับทำกันเป็นกระบวนการเห็นไหมครับ มึงเยาะเย้ยกูได้พวกมึงเยาะเย้ยไป ส่วนไอ้ปรากฏก็มีคดีอยู่ปลอมแปลงอยู่ลักทรัพย์อยู่ฉ้อโกงอยู่นะครับ หมายจับ2คดีก็มาก็หนี ยังมาปากดีอีก ส่วนอีดำก็โดนคดีอาญาใหญ่อาญาแผ่นดิน บุกรุกป่าสงวนนะครับแผ้วถางตัวเองก็มีคดีอาญาอยู่และคดีที่2กำลังตามมา ก็ยังจะปากดีอีก ไม่เข็ดไม่หลาบไม่เข็ดไม่จำเข้าใจไหมในเมื่อไม่เข็ดไม่หลาบไม่เข็ดไม่จำก็ต้องปล่อยให้มันโดนตามยถากรรมเข้าใจปะฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ผมบอก FC แล้วว่าอีดำนะครับแม่งเครียดนะแม่งเครียดเครียดจริงครับคนอะไรเครียดจริงนะ <coughs> เพราะฉะนั้นฝากไว้คิดพิจารณา <coughs> นะครับดำมึงฟังกูนะ กูเข้าใจมึงว่ามึงเกลียดกูมากแค้นกูมากไอ้สิ่งที่มึงออกมาหัวเราะเยาะเย้ยอ่ะในใจมึงร้องไห้อยู่เข้าใจไหมครับในใจมึงนั่งร้องไห้อยู่มึงเชื่อกูดิคนอย่างมึงชีวิตมึงจะไม่มีความสุขเลยถ้าตราบใดที่มึงยังทำตัวแบบนี้ชีวิตยังเป็นแบบนี้มึงจะไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียวในใจร้องไห้เครียดนะครับแล้วยิ่งเห็นพี่รอนนะครับมาซื้อของผมเยอะๆอีดำยิ่งเครียดอีดำยิ่งทุกข์ครับจริงๆนะที่ครับคลิปนี้นะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมฟังครับที่ครับ